หินลับกบไฟฟ้าชนิดใหญ่พิเศษ ลับคมไว เรามาลองเทียบกันดูเลยนะครับว่า ขนาดต่างกันขนาดไหน หินลับทั่วไปประมาณ2นิ้ว ส่วนหินของเรา4นิ้วเลยครับใหญ่มาก หามานานมากเป็นหินก้อนใหญ่ เป็นหินซิลิคอนผสมกากเพชร ใช้สำหรับ ลับใบกบใส่ไม้โดยเฉพาะ ตัวซิลิคอนกับกากเพชรนี่ผสมเพื่อให้ กัดเนื้อเหล็กใบกบได้ดีขึ้น และไวขึ้น ไม่สึกกร่อนง่าย ครับเรามาดูการใช้งาน หินลับกบเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เอาไปแช่น้ำประมาณ 2-3 นาทีนะครับ หินจะมี2ด้านด้านหยาบกับด้านละเอียด ด้านหยาบประมาณ120กริด ด้านละเอียดประมาณ240กริด ตัวเนื้อหินเป็นโคลนค่อนข้างน้อย สำหรับพิกัดสินค้า ลิงก์ใต้คลิปนะครับ จากการลับหินกินใบกบดีมากเลยครับ พิกัดสินค้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมการรีวิวการใช้งานจริงได้เลยครับ ขอบคุณครับ